ครับสวัสดีครับผมนายแพทย์ปรัตถกร ตันติวชิรฐากูรครับปัจจุบันผมเป็นจิตแพทย์ทั่วไปที่อยู่ในคลินิกรักใจครับซึ่งตอนนี้สังกัดอยู่ในศูนย์การแพทย์โรงพยาบาลมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ครับ ปัจจุบันวันนี้เนี่ยผมได้มาพูดคุยกับเรื่องของโรคซึมเศร้านะครับซึ่งโรคซึมเศร้าเนี่ยจริงๆตอนนี้เป็นปัญหาที่ก็เจอกันเยอะขึ้นครับซึ่งโรคซึมเศร้าเนี่ยถือว่าอยู่ในโรคอยู่ในกลุ่มของ mood disorder ครับซึ่ง mood disorder เนี่ยคือโรคที่เกี่ยวกับเรื่องของโรคทางอารมณ์เป็นปัจจัยที่มีความสำคัญครับก็คือเป็นปัจจัยเรื่องของ biology biology เนี่ยคือเป็นเรื่องของชีวภาพ ซึ่งถ้าอธิบายลงไปเนี่ยก็คือจะเกี่ยวกับเรื่องของสารสื่อประสาทที่มีความผิดปกติครับซึ่งการที่สารสื่อประสาทเนี่ยอาจจะเป็นคำที่ค่อนข้างยากส่วนใหญ่ผมจะใช้คำกับคนไข้เนี่ยก็คือเหมือนคล้ายๆกับว่าเป็นสารความสุขที่ลดลงซึ่งพอสารสื่อประสาทที่มันไม่สมดุลเนี่ยครับมันก็จะส่งผลต่อเรื่องของอารมณ์ที่มันเศร้ามากขึ้นครับซึ่งอาการของโรคซึมเศร้าเนี่ยก็จะมีเรื่องของอารมณ์ที่เศร้ามากขึ้นหรือว่าเบื่อหน่ายจนไม่อยากทำอะไรครับจนโรคซึมเศร้าเนี่ยอาจจะส่งผลต่อชีวิตประจำวันซึ่งการส่งผลต่อชีวิตประจำวันเนี่ยอาจจะส่งผลทั้งต่อเรื่องของสมาธิส่งผลต่อเรื่องของการกินที่อาจจะน้อยลงหรือมากกว่าปกติรวมถึงอาจจะมีผลต่อเรื่องของการนอนที่ผิดปกติไปครับหรือว่าความคิดที่เกี่ยวกับเรื่องของการทำร้ายตัวเองครับโดยการรักษาในปัจจุบันนะครับการรักษาในปัจจุบันเนี่ยจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของการใช้ยากับการทำจิตบำบัดครับนี่คือการรักษาที่เป็นการรักษาหลักในปัจจุบันเนี่ยมียาที่ช่วยในเรื่องของการเพิ่มหรือว่าช่วยในเรื่องของเพิ่มเรื่องสารสื่อประสาทที่ทำให้เรื่องของอารมณ์เศร้าเนี่ยดีขึ้นนะครับในขณะเดียวกันเนี่ยการทำจิตบำบัดในปัจจุบันเนี่ยก็มีหลายๆแขนงครับที่สามารถที่จะนำมาใช้ในการทำงานควบคู่ไปกับเรื่องของการปรับยาได้ซึ่งทำให้ผู้ป่วยโรคซึมเศร้าในปัจจุบันเนี่ยสามารถมีอาการที่ดีขึ้นได้ครับในส่วนของการบริการที่เรามีอยู่ตอนนี้ครับก็จะมีในเวลาราชการแล้วก็นอกเวลาราชการครับในปัจจุบันเนี่ยครับในเวลาราชการตอนนี้เราเปิดทำการตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับก็จะมีแพทย์เนี่ยมาหมุนเวียนออกตรวจกันไปครับก็คือเราก็จะมีตอนช่วงเช้าก็คือ แปดโมงครึ่งจนถึงเที่ยงครับในขณะเดียวกันเนี่ยในช่วงบ่ายก็ในบางวันเนี่ยเราก็จะมีตั้งแต่ตอนบ่ายโมงจนถึงสี่โมงนะครับซึ่งทั้งหมดเนี่ยก็คือเป็นการออกทำการคร่าวๆนะครับซึ่งแพทย์แต่ละคนเนี่ยก็จะมาสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันในการที่จะเข้ามาช่วยในการดูแลผู้ป่วยครับส่วนถ้าหากที่มีใครต้องการที่จะมาเข้ามารับบริการเนี่ยจะมาเข้ามารับบริการได้อย่างไรบ้างครับก็จะมีอยู่สองช่องทางครับช่องทางที่หนึ่งเนี่ยก็คือสามารถติดต่อมาได้ทางเบอร์ของคลินิกครับซึ่งเบอร์ของคลินิกเนี่ยก็คือเบอร์นะครับก็จะขึ้นอยู่ด้านล่างนะครับก็คือ ศูนย์ หก หก หนึ่ง หนึ่ง สาม หนึ่ง ห้า เก้า สาม ครับซึ่งในเบอร์ตรงนี้ครับจะเป็นเบอร์ที่เราใช้ในการทำเป็นไลน์ซึ่งสามารถที่จะมาขอคิวนัดได้ครับซึ่งในปัจจุบันเนี่ยเราก็จะพยายามให้คิวนัดเร็วที่สุดเท่าที่ทำได้ครับแบบที่สองก็คือสามารถที่จะมาติดต่อด้วยตัวเองได้ที่ชั้นสองของศูนย์การแพทย์โรงพยาบาลมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ครับ ก็ประมาณเท่านี้ครับขอบคุณมากครับ